คณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบการขยายเวลาการดำเนินงานของกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรออกไปอีก 20 ปีค่ะ ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ถึง 19 กรกฎาคม 2587 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ และช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดการค้าเสรีนะคะ โครงการนี้นะคะมีงบประมาณรวม 998 ล้านบาท สนับสนุน 34 โครงการสำหรับ 11 ชนิดสินค้านะคะ เช่น ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ ข้าว ชา กาแฟ ปาล์มน้ำมัน มะพร้าว พริกไทย ผักเมืองหนาว โคเนื้อ โคนม และสุกรค่ะ รวมถึงช่วยเหลือเกษตรกรกว่า 130,706 ครัวเรือนนะคะ กองทุนนะคะจะใช้เงินสะสมหมุนเวียนในช่วงปี 2567 ถึงปี 2568 ค่ะ ประมาณ 200 ล้านบาท และหากไม่เพียงพอนะคะ จะเสนอของงบประจำปีตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2577 ค่ะ เฉลี่ยปีละ 208 ล้านบาท โดยกองทุนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเน้นช่วยเกษตรกรผลิตวัตถุดิบขั้นต้นค่ะ ต่างจากกองทุนกระทรวงพาณิชย์ที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ค่ะ